สวัสดีค่ะน้ำพาลุย channel ค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน พี่น้อง หวัดดีเช่นเคยนะ ป่านี้นะคะ ทุกคนพี่น้องวันนี้ก็ยังพามาหาหน่อไม้คือเก่านะคะ ทุกท่านเนาะอยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าพี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้พี่น้องได้สองถุงปุ๋ยแล้วค่ะถุงเล็กๆนี่ก็เห็นบ่คะพี่น้องก็เต็มอีกแล้วค่ะ ทุกท่านเนาะเต็มถุงอีกแล้วพี่น้องเสือไปเทกองไว้อยู่รถก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิน้ำก็สิขึ้นมาเอาใหม่นะคะ ทุกท่านเนาะได้หลายแห่งพี่น้องนอไรนะคะ อยู่หนองวัวซอค่ะทุกท่านวันนี้ปรากฏการณ์สิได้เยอะหรือมากมายแค่ไหนเฮาก็ติดตามนั่นกันเนาะพี่น้องเนาะพาดูกันยาวๆนะคะ ทุกคนเนาะไปพี่น้องก่อนนี้ประมาณห้าแต้มโอ้ยไม่ได้โซลงไปอ่อนตัวเลยว่ะไม่ก็พี่น้องเบาโอ้ฟังนี้แปลกๆเลย โอ้ยสับมินค่ะเพชรไป อืม โอ้ย พี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้แข่งกับงัวจ้ะ งัวเอาไปเมื่อแล้วมันจะน้องงามมันกินเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง อันได้หน่อยๆเขาก็บ่เอามันเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ค่ะ หัวรุ่นพละจ้ะ หน่อยแล้วก็บ่เอา โอ้ย นออะไรค่ะทุกท่าน จะนออะไรล้วนๆเนี่ย ไปค่ะยาวไป พี่น้อง สามนางค่ะ สุดยอดค่ะพี่น้องเอ้ยบางไงเพ่ โอ้โอ้คักแน่คักแน่ โอ้ ป้าพี่น้อง สี่แต้มห้าแต้มนะคะ ไปค่ะพี่น้อง ยาวค่ะพี่น้องโผดพ่อ เจอแบบนี้แค่จะอดใจไหวจ้า เยอะมากเลยมีแต่หน่อโตๆค่ะทุกคนลุยโลดลุยโลด หนึ่งแต้ม น้อง สองแต้ม สามแต้มพี่น้อง แต้มสี่พี่น้อง ห้าแต้ม แต้มที่หกพี่น้อง มาว่าเสียงเขาก็บ่เขาพี่น้องเลย เจ็ดแต้มพี่น้อง นั่งดินพี่น้อง แปดแต้ม ปาด คักแท้ก่อนนี่นะ แปดนอบักงามพี่น้องเอ้ย สุดยอด เฮ้ย อืม โอ้สิไปเบิ่ง ก่อนนึงพี่น้อง นะคะ คุณพี่น้องอาญาอยู่ เบิ่งก่อต่อไปนะคะ พี่น้อง เบิ่งเด้อสิได้บ่ก่อน สองแต้ม สองแต้มสิ พี่น้อง สองแต้มก่อนเนี่ย สิบแล้วพี่น้องเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ยคุณน่ะ อายะจ้ะ พอพอลายใหญ่ห้างพี่น้อง ลุยกันยาวๆวันนี้ค่ะยังอยู่เขาลูกเดิมพี่น้อง มีแต่นอไรเด้อพี่น้องเนาะได้แต่นอไรนะคะ นอไรค่ะพี่น้องสุดยอดมันนี่มีแต่ไรอีหลีค่ะ ได้เยอะมากๆเลยทุกคน ซื้อกะขายขอกะให้พี่น้อง ได้หลายค่ะค่ะเมื่อนี้นอไรเนาะ ติดตามน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง ได้มาถึง จุดบรรลุความสำเร็จแล้วนะคะทุกท่านเนาะ เมื่อนี้ก็ ปรากฏว่า สำเร็จที่เก่านะพี่น้องเนาะ ก็มานั่งปอกหน่อไม้อยู่ตรงนี้ที่เก่าพี่น้อง สอบนี้ก็จะเป็นนอไรนะคะพี่น้องเนาะนอหัวกระแบกขึ้นไปไว้ทางแล้วพี่น้องนะคะได้สองถุงปุ๋ยค่ะพี่น้องแต่ว่าคันเทียบกันแล้วคิดว่ามื้อนี้จะได้หลายกว่าสองมื้อที่ผ่านมานะคะทุกท่านที่เคยมามื้อแรกกับมื้อที่สองนะคะทุกท่านเนาะ เป็นหยังค่อยวางสั่นจ้ะพี่น้อง เพราะว่า พวกน้ำปอกใส่ถุงปุ๋ยไหมพี่น้องมันเกือบเต็มถุงนะคะตอนนี้ยังอยู่บริเวณป่าอยู่นะคะพี่น้องเนาะย่างอีกไปอีก ขึ้นไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรก็สิถึงถนนนะคะถึงหม่องจอดรถนะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิ ใส่การเดินทางหรือว่าแบกถุงปุ๋ยนี่ขึ้นไปนะคะพี่น้องเนาะ ก็สิทำการเก็บหน่อไม้ขึ้นไปพี่น้องมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อนนะคะทุกท่านเนาะเพราะว่าน้ำสิต้อง อ่าเสื้อสิคนลงไปอีกพี่น้องมันก็สิค่ำสิมืดนะคะพี่น้องนี่ก็ได้คิดว่าเมียเนาะพี่น้อง ได้หลายอยู่ดอกมื้อนี้ถือว่าได้หลายสม สมความมุ่งมั่นปรารถนาอยู่พี่น้องประสบความสำเร็จที่เก่านะคะทุกท่านเนาะ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะกับพามาหาหน่อไม้เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเฮาสิเห็นความสำเร็จมุ่งไปข้างหน้าจังใดเฮาค่อยเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะให้ไปถึงเป้าหมายก่อนนะคะทุกท่านเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่คือผลงานนะคะพี่น้อง สองถุงปุ๋ยนะคะทุกท่านเนาะ สองถุงปุ๋ยนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะทุกคนเนาะ พี่น้อง ได้น้อยได้หลายให้เขาภูมิใจเพราะว่ามันเกิดขึ้นด้วยลำแข้งตัวเองนะคะ ทุกท่านเนาะ มาหลายพี่น้องเอ้ยคือหมานผดหมานเกิน อดใจไม่ไหวเลยค่ะพี่น้อง ภูมิใจแห้งที่มาเจอจังสี่นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกทุกทุกช่องทาง ที่เข้ามารับชมและติดตามน้ำพาลุย channel นะคะ ทุกท่านเนาะ ขอให้มีแต่ความร่ำรวยด้วยค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนนะคะ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ ทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ